การแข่งขันวอลเลย์บอลนักเรียนหญิงแชมป์กีฬา เจ็ดสี เอช ดี ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ก็ได้ แปด โรงเรียนแล้วนะคะ สำหรับที่จะเข้าไปเล่นในรอบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยค่ะแม้เมื่อเช้าเสียดายมากๆเลยค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนชายในชุด ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชียค่ะ ทีมชาติไทยก็แพ้อินโดนีเซียไป สองต่อสาม เซต แต่เรารู้สึกว่าเด็กไทยของเราเล่นดีเหลือเกินนะคะ ส่วนรายการ ซี วี League เมื่อวานค่ะ ทีมชาติไทยของเราก็ลงสนามพบกับกัมพูชาค่ะ แล้วก็เสียเซตให้กับกัมพูชาไปเซตหนึ่งค่ะ เอาชนะมาได้ สามต่อหนึ่ง เซตส่วนวันนี้ ซี วี League ของทีมชาติไทยถือว่าเป็นศึกหนักเลยค่ะ เพราะว่าเจอกับทีมเจ้าภาพนั่นก็คือเวียดนาม และสนามแรกเราเคยแพ้เวียดนามไปค่ะ แต่ว่ากีฬาความสามารถมันเหลื่อมๆกันไม่มากแล้วค่ะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยังไงสนามแรกเราก็คว้าแชมป์มาแล้วค่ะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ เชียร์ทีมชาติไทยกันค่ะ แต่ว่าคลิปนี้มาคุยกันเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเจ็ดสีดีกว่าค่ะ ตอนนี้ดูแล้วมันฟินเฟอร์ค่ะ ฟินเฟอร์คือหลังจากที่เราเชียร์วอลเลย์บอลหญิงในรายการ วี เอ็น แอล กันมาแบบเครียดๆ ตอนนี้ก็ได้มาดูเด็กๆเล่นกันแบบ joy ๆค่ะ แต่ว่าเราอะรู้สึก joy แต่ว่าน้องๆเขาเล่นกันแบบใส่กันเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้ได้แปดทีมมาแล้วค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปเล่นในรอบถัดไป เดี๋ยวเรามาดูในกลุ่ม A กันก่อนค่ะ กลุ่ม A นี่แข่งครบหมดแล้วค่ะ คนละสามแมตช์ ที่หนึ่งของสาย A ก็คือโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกแข่งไปสามค่ะ ชนะสาม ถือว่าเป็นทีมที่ไร้พ่ายไม่เสียเซตด้วยนะคะ นครนนท์ก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่าค่ะ และปีนี้ก็อาจจะเป็นว่าที่แชมป์ด้วยเหตุที่ว่านครนนท์มีนักกีฬาที่มีรูปแบบการเล่นที่ดีแทบจะทุกตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกมบุก ปีนี้เกมบุกของนครนนท์ก็โหดนะคะ โดยเฉพาะได้น้องซันวาวิสรุตาเสงนาที่กลับจากชุด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกมาเสริมทัพแล้วก็บวกกับน้องออมออมจามิกรแคนแก้ว ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ตีสูงตีหนักตบโหด อีกคนนึงค่ะ น้องตรีทิพย์วิบูลย์คนนี้ก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ ส่วนเกมรับนครนนท์ก็ค่อนข้างรับดีนะคะ แม้หลายคนอาจจะคิดว่านครนนท์ก็น่าจะคว้าแชมป์ในปีนี้อีก แต่ความคิดเห็นส่วนตัวตอนนี้นะ คิดว่าแชมป์ในปีนี้อาจจะเปลี่ยนมือก็ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนมากเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเจเล็กจะบอกค่ะ ว่าเชียร์ทีมไหนอยู่ และอันดับที่สองของกลุ่ม A ก็คือโรงเรียนวังจันทร์วิทยาค่ะ วังจันทร์ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีความกลมกล่อมนะคะ ทั้งเกมบุกและเกมรับ แต่ว่านักกีฬาในโรงเรียนนี้เจเล็กก็ไม่ค่อยรู้จักใครมากนักนะคะ ก่อนหน้านี้ก็รู้จักน้องนิดกรกนกชาบำเหน็จ แต่ว่ารายการนี้ไม่เห็นค่ะ วังจันทร์ก็ชนะสองแพ้หนึ่งค่ะ ก็แพ้ให้กับนครนนท์นั่นแหละค่ะ ส่วนทีมที่ตกรอบไปนั่นก็คือโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะ ส่วนในกลุ่ม B ทีมที่เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งก็คือ โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสค่ะ คือแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะคะ ที่เข้ารอบแบบไร้พ่าย ปีนี้วัดชัยนาวาสมาดีนะคะ คือดีทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับ แล้วก็เป็นทีมที่เล่นสนุกมากค่ะ เล่นได้รวดเร็วว่องไว เฉียบขาดเฉียบคม โดยเฉพาะน้องแพรวฐานิตาเอี่ยมละออค่ะ ส่วนทีมที่เข้ามาเป็นอันดับที่สองก็คือโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ ก็แข่งไปสามชนะสองแพ้หนึ่งนะคะ ก็แพ้ให้กับเทศบาลสามวัดชัยนาวาสนี่แหละค่ะ โรงเรียนบดินทร์เดชาก็มีทีมชาติก็คือน้องสศิธรเจตะค่ะ เมื่อวานก็ลงช่วยทีมบ้างนะคะ ส่วนอีกสองโรงเรียนจากสายนี้เป็นโรงเรียนจากบ้านเจเล็กเองค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกระบี่ แล้วก็โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคีค่ะ แหมมาจากใต้ทั้งคู่ตกรอบทั้งคู่ ทีนี้มาดูในกลุ่ม C กันบ้างค่ะ ทีมที่เข้ารอบมาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม C ก็คือ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชการอยุธยา ก็ถือว่าเข้ารอบมาแบบแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์ค่ะไร้พ่ายเช่นเดียวกัน ส่วนอันดับที่สองก็คือโรงเรียนสุรนารีวิทยาค่ะ แข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งตอนนี้หลายคนค่ะ มาเป็นแฟนคลับเชียร์สุรนารีวิทยากันเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเห็นรูปแบบการเล่นที่ดูแล้วมันน่าสนใจค่ะ เมื่อวานมีมือเซตสองคนในสนามนะคะ นั่นก็คือน้องผักกาดบันทิตาคงนอก กับน้องเซราแอนโคมาซึ่งน้องก็เป็นลูกครึ่งไทยกาน่านะคะ เป็นน้องสาวแท้ๆของน้องฮัมนภาเดชพินิจดีค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็เห็นว่าน้องเล่นเซตเตอร์มาโดยตลอดนะคะโอ้โห ตอนนี้ไปไปมามาขึ้นมาเป็นตัวตีด้วยค่ะ และน้องผักกาดบันทิตาคงนอก เอ้า เราก็ไม่เคยเห็นเป็นตัวตีค่ะ เห็นเป็นมือเซต เมื่อวานก็ขึ้นตีไปหลายแต้มเลยนะคะ หลายคนสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของน้องเซราค่ะ น้องเซราเคยเล่นในชุด ยู สิบหก รุ่นเดียวกับน้องใบเตยณัฐชยาทาแฮนะคะ และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นในรายการทีมชาติสำหรับส่วนสูงของน้องเซราเมื่อปีที่แล้วมีข้อมูลจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยบอกว่าสูง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร แต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าน้องตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดค่ะ สุรนารีถือว่าเป็นทีมที่มีนักกีฬาตัวเล็กที่ทรงอานุภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าใสทั้งเสาซ้ายเสาขวานะคะ ฟ้าใสสัพพโพธกับชนิดาภาช่องเจริญ ส่วนพนิชการอยุธยาก็ถือว่าเป็นทีมที่มีนักกีฬารูปร่างดีค่ะ ถ้าในรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้น้องเปียโนกลับมาช่วย ก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ใกล้จะมีแข่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าน้องเปียโนที่มีชื่อติดอยู่ในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยชุดชิงแชมป์โลกด้วย จะสามารถเข้ามาร่วมเล่นกับอยุธยาได้ไหมทีนี้มาดูในกลุ่มดีกันบ้างค่ะ ทีมแรกที่เข้ารอบมาก็คือ โรงเรียนเทพมงคลรังสีจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เทพมงคลรังสีถือว่าเป็นทีมที่มีฐานแฟนคลับหนาแน่น และเป็นทีมที่มีนักกีฬาที่ทีมเวิร์กดีมากๆ หลายคนตามเชียร์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าติดใจในการเล่นของน้องๆ แม้ว่าในทีมจะไม่มีซุปตาดังๆที่เจเล็กรู้จักเลยนะก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ อีกทีมหนึ่งที่เข้ารอบมาแบบทุลักทุเลค่ะนั่นก็คือโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองค่ะ คือต้องลุ้นกันถึงแมตช์สุดท้ายนะคะ อย่างเช้าวันนี้ก็สามารถเอาชนะโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดเพชรบูรณ์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตกองเชียร์อ่างทองก็ลุ้นแบบใจหายใจคว่ำแล้วค่ะ คือนอกจากลุ้นทีมตัวเองให้ชนะแล้ว ก็ต้องลุ้นให้สุโขทัยแพ้เทพมงคลรังสีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแฟนอ่างทองเนี่ยโหต้องดูกันจนถึงคู่สุดท้ายค่ะอ่างทองถือว่าเป็นทีมที่มีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือน้องปายณภัสสรพุ่มนิน น้องเอมม่า แล้วก็น้องวันครู สุโขทัยแย่หน่อยค่ะ มาเจอกับเทพมงคลรังสีในแมตช์สุดท้าย มันก็เลยค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ เอาล่ะท้ายคลิปเจเล็กจะเปิดใจค่ะ ว่าเจเล็กชอบทีมไหนมากเป็นพิเศษ เชียร์ทีมไหนมากเป็นพิเศษ คือมีความรู้สึกว่าเชียร์ทีมเทศบาลสามวัดชัยนาวาสค่ะและคนที่ทำให้เจเล็กรู้สึกเชียร์มากๆเลยก็คือน้องแพรวฐานิตาเอี่ยมละออค่ะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วน้องแพรวถือว่าเป็นนักกีฬาที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ แต่ว่าผิดตรงที่ว่าตัวเองไม่ใช่นักกีฬาที่ตัวสูง ทัวร์ก็เลยมาลงเยอะค่ะ แม้กระทั่งผลงานในชุด ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกก็ทำผลงานได้ดีมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่สูงอ่ะ คนก็ไม่ค่อยจะเห็นคุณค่าค่ะ อีกโรงเรียนหนึ่งที่เชียร์มากเป็นพิเศษนั่นก็คือสุรนารีวิทยาค่ะ เหตุผลเดียวกับวัดชัยนาวาสเลยค่ะ เป็นโรงเรียนที่มีนักกีฬาตัวเล็กค่ะ ชอบค่ะ ชอบคนตัวเล็กที่มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความต่อสู้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวช่วยอย่างอื่นค่ะ นอกจากตัวเองนะคะ ส่วนการแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทีมไหนจะเจอกับทีมไหนเดี๋ยวก็ต้องรอให้ทางช่องเจ็ดเขาเปิดเผยข้อมูลมาแล้วค่ะ จะมีการจับฉลากแบ่งสายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรอบถัดไปเรียกว่ารอบแชมเปี้ยนลีกในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมนะคะ หนึ่งทุ่มตรงค่ะ เชียร์ทีมวอลเลย์บอลชายไทยพบกับเวียดนามกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ